สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สอง สุพรรณบุรี กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สังกัดกระทรวงแรงงาน ตั้งอยู่เลขที่ สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ สี่ บ้านหนองตาลกาบ ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี มีภารกิจหลักในการดำเนินการจัดการฝึกอบรม ให้กับแรงงานในระบบ แรงงานนอกระบบ และแรงงานใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปี ที่สถาบันได้สร้างชื่อเสียงให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนโดยทั่วไป ในด้านการพัฒนาความรู้และทักษะให้กับกำลังแรงงาน โดยที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สอง สุพรรณบุรี มีครูฝึกดีเด่น ที่ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของคุณธรรมและจริยธรรม ได้รับรางวัลเกียรติบัตรครุฑทองคำ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการการันตีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับ นั่นก็คือ นายปติญญาสารสุวรรณ ตำแหน่งครูฝึกฝีมือแรงงานระดับชสาม ในด้านการสร้างนวัตกรรม ครูฝึกของสถาบันได้สร้างนวัตกรรมที่ใช้เป็นสื่อในการฝึกเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้นำความรู้จากการฝึกอบรม ไปปรับใช้สำหรับการทำงาน ครูฝึกของสถาบันได้รับเกียรติให้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการการตัดสินการแข่งขันฝีมือแรงงานในระดับชาติ ครูฝึกของสถาบันมีการกำหนดแผนการพัฒนารายบุคคล ทั้งหลักสูตรที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนด และหลักสูตรของสำนักงานกพ.